เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แถวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับพอสบายสบาย เหมือนปลือตานิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ตัดใจ ให้คลายกับความผูกพัน กับคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง เรื่องครอบครัวหรือการศึกษาเล่าเรียนเป็นต้น ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ในช่วงที่ เรากำลัง ปฏิบัติธรรมะเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้ทำประหนึ่งว่า เรา อยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมี ภารกิจเครื่องกังวล ไม่เคยมีพันธนาการของชีวิต อยู่คนเดียวในโลก สมบัติของเรามีแต่แค่ร่างกาย จิตใจ และก็ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่า อยู่ในบริเวณกลางท้อง ตรงที่ เรานะ่ะ มั่นใจว่านี่คือศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่ม หยุดใจ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ภายหลังท่าน คลายความผูกพันกับทุกสิ่งแล้ว ตัดใจแม้กระทั่งชีวิต แม้เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าว่าไม่หลุดพ้นจาก ความทุกข์ ของชีวิต ก็จะไม่ลุกจากที่ เมื่อใจท่านเบื่อหน่าย คลายความผูกพันแล้ว ใจก็หยุดนิ่งนุ่มภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องเราตรงนี้ แล้วท่านก็ ค้นพบว่า มรรคผลนิพพานนั้น อยู่ภายในตัวของท่าน แล้วก็เห็นไปตามลำดับเมื่อใจหยุดนิ่งถูกส่วน จนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เข้าถึงกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระอรหันต์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน และท่านก็ค้นพบว่ามนุษย์ทุกคนก็มีแบบนี้เช่นเดียวกับพระองค์ท่าน เมื่อบรรลุแล้วหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว ก็นำมาถ่ายทอดสั่งสมทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เราก็จะต้องเดินตามรอยของท่านนะจ๊ะ โดยการหยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7โดยทำความรู้สึกว่า ในกลางท้องของเรานะปราศจากอวัยวะภายใน มีแต่ดวงแก้วใสๆเหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ขนาดไหนก็ได้ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อยู่ในกลางท้องของเรา ให้นึกอย่างสบายๆอย่างน้อยก็ทำความรู้สึกว่า มี สิ่งนี้อยู่ในกลางท้อง แม้ เรามองไม่เห็นก็ตาม นึกว่ามีสิ่งนี้ดวงใสๆดวงแก้วใสๆใส เหมือนกับเพชร ที่จรัสในแล้ว กลมรอบตัว โตขนาดไหนก็ได้ เพื่อที่จะได้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้ใจเราหลุดพ้น จากความสับสนวุ่นวาย ในชีวิตประจำวัน มาหยุดมันนิ่งอยู่ตรงนี้ ที่ต้องหยุดเพราะ ใจหยุดนิ่งนะเป็นตัวสำเร็จ ที่ทำให้เราเข้าถึงความสมหวังในชีวิต เข้าถึงความสุข ที่แท้จริง ที่ไม่มีสิ่งใดมาเสมอเหมือน เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เข้าถึงกายตรัสรู้ธรรม ของเราเองหรือพระธรรมกาย ซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะ จะเข้าถึงธรรมรัตนะ ซึ่งอยู่ในกลางพุทธรัตนะ จะเข้าถึงสังฆรัตนะ ซึ่งอยู่ในกลางธรรมรัตนะ สามสิ่งนี้อยู่ในตัวของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง และนำเราไปสู่อายตนะนิพพานได้ หยุด ใจหยุดจึงเป็นตัวสำเร็จ วัตถุประสงค์ของเราที่นึกถึงดวงใสๆดังกล่าวนี้เนี่ย เพื่อให้ใจหยุดนิ่งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นสำหรับนักเรียนใหม่ก็ต้อง นึกว่ามีอยู่ ในกลางท้อง แม้มองเห็นไม่ชัด หรือนึกไม่ชัดเจน ถ้าเกิดเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกก็ตาม แค่นึกว่ามีอยู่ แล้วก็ผ่อนคลาย ร่างกายไปพร้อมๆกัน ทำเพียงแค่นี้ก็จะทำให้ใจเนี่ยอยู่ในบริเวณ ศูนย์กลางกายฐานที่7ถ้าใครสามารถ นึกได้อย่างสบายแล้วก็ มีภาพปรากฏขึ้นมา ลวนๆลางๆบ้าง คุ้มๆกลำๆบ้าง ชัดเจนบ้าง เราก็ ให้ประคองใจ ในภาพที่เรานึกได้ แม้เพียง 1% 5% 10% หรือมากไปกว่านี้ ไปเรื่อยๆอย่างสบายๆถ้าใจแวบไปคิดเรื่องอื่น ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราก็ประคองใจ ให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสม่ำเสมอ ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงดังออกไปจากในกลางท้องของเรา ประคองใจไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว มีอะไรปรากฏเกิดขึ้นมา จะเป็น แสงสว่างหรือภาพอะไรก็ตาม ก็ให้เราดูไปเฉยๆ โดยไร้อารมณ์ ไร้ความคิด ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องตั้งข้อสังเกต ไม่ต้องตั้งคำถามในใจ อย่าเพิ่งสงสัยอะไร เพราะเราเป็นนักเรียนใหม่ กำลังฝึกใจให้หยุดนิ่ง และฝึกใจให้เป็นปกติกับทุกสิ่งที่ปรากฏ เกิดขึ้นภายในตัวของเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ดูเราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ทำเพียงอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ฝึกใจ ไปเรื่อยๆแล้วเราจะสมหวัง ดังที่ใจเราปรารถนา ว่าเกิดมาแสวงหาอะไร ที่ ถูกหลักวิชา เราก็จะสมปรารถนาในสิ่งนั้น เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียร ฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ตั้งใจทำให้มันถูกหลักวิชา แล้วก็ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ